สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โอจะพามาชมที่ดินอีกสักหนึ่งแปลงนะซึ่งที่ดินแปลงที่โอจะพาชมเนี่ยไฟฟ้าประปายังเข้าไม่ถึงแต่ว่ามีถนนสาธารณะผ่านด้านหน้าแล้วนะคะแปลงนี้นะคะมีเนื้อที่เพียงแค่1ไร่นะคะ1ไร่มีอยู่2แปลงแล้วก็200ตารางวานิดๆนะคะมีอยู่1แปลงทั้งหมดเนี่ยคือขายเพียงในราคาไร่ละ 800,000 บาทเท่านั้นเองนะคะราคานี้เป็นราคาที่ทางเจ้าของนั้นรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะและสิ่งสำคัญเนี่ยสามารถต่อรองได้อีกด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามาคุยแล้วถูกใจเนี่ยก็อาจจะได้แบบว่าต่อรองแบบพิเศษพิเศษเลยเนาะเดี๋ยวจะพาไปชมเจ้าของเนี่ยต้องการขายแบบด่วนๆมากเลยนะที่ดินแปลงนี้นะคะลักษณะก็คือจะเป็นเหมือนทุ่งนาเก่าหรือว่า ทุ่งนาที่ร้างไม่ได้ทำแล้วนะคะอยู่ด้านในเลยนะคะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะตรงนี้นะคะสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ10 เมตรที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะแปลงนี้นะคะห่างจากถนนคลองแปดเนี่ยเพียงแค่700 เมตรเท่านั้นเองนะคะเพียงแค่700 เมตรน้อยมากเลยสามารถเข้าได้ถึง2ทางเลยนะคะไม่ว่าเราจะเข้าจากทางถนนคลอง8เป็นถนนเส้นหลักฝั่งตะวันออกก็ได้นะคะ700 เมตรก็ถึงที่ดินแปลงที่เราจะขายนะคะหรือว่าเราจะเข้าจากด้านหลังนะคะเขาเรียกว่าถนนคลองแอนก็สามารถเข้าได้ถึง2ทางนะคะถ้าเราจะเข้าจากทางคลองแอนเนี่ยใช้ระยะทาง300 เมตรก็ถึงที่ดินแปลงที่เราขายเช่นกันโอเคค่ะลักษณะของที่ดินแปลงนี้เป็นแบบไหนลองไปชมกันไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราเดินมาใกล้จะถึงที่ดินแปลงที่เราขายแล้วนะที่ดินทุกแปลงที่เอาขายเนี่ยคือเสาเขตเนี่ยชัดเจนแล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าคลิปไหนที่โอไม่ได้บอกว่าเป็นโฉนดอะไรแสดงว่าแปลงนั้นก็เป็นโฉนดครุฑแดงถ้าไม่ใช่ครุฑแดงเนี่ยโอไม่ค่อยได้เอาลงมาขายนะแต่ก็มีน้อยแปลงที่ไม่ใช่เป็นโฉนดครุฑแดงแต่ก็จะพูดให้ชัดเจนทุกๆแปลงอยู่แล้วนะคะ ถนนที่โอเดินอยู่นะคะเป็นถนนสาธารณะนะคะ นี่ตอนนี้กำลังดำนาอยู่นะเราจะเห็นแบบว่า นกอะเยอะมากเลยนี่ดูสิ และสังเกตนะจะได้ยินเสียงนก เป็นอะไรที่บรรยากาศสุดๆเลยนะคะ นี่ ที่ดินแปลงที่โอจะพาทุกท่านชมนะตรงนี้ถ้าท่านไหนที่แบบว่า รู้สึกว่าเราพอมีเงินมีกำลังอยู่นะไม่ได้ทำอะไรฝากแบงค์ไว้เฉยๆนะ แนะนำว่าซื้อที่ดินเก็บไว้นะยังไงก็ได้กำไรมากกว่าที่เราจะไปเก็บเงินไว้นิ่งๆแน่นอนนะที่ดินซื้อไว้แล้วมีแต่ ราคาขึ้นนะคะ นี่ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะโอก็เดินมาถึงที่ดินแปลงที่เราจะขายเรียบร้อยแล้วนะ แปลงนี้ในราคาไร่ละ 800,000 บาท ก็สามารถต่อรองได้เนาะ นี่สภาพก็คือถนนเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีเสาเขตชัดเจน มีถุงคลุมอยู่ตรงนี้ นี่เลย เห็นไหมขาวๆนี่ ปัจจุบันนะคะ เท่าที่โอเห็นที่ดินเนี่ย คือเป็นพื้นนาเก่านะ แล้วก็มีน้ำเจิ่งอยู่นิดนึง เนื่องจากว่าทางเจ้าของบอกว่าน้ำจากบ่อปลาด้านหลังนะซึมมาเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าใครที่ซื้อก็อาจจะต้อง มีการถมดินเพิ่มเล็กน้อยนะคะ มันจะได้ดูแบบว่าไม่เป็นสภาพแบบนี้ ตรงนี้นะคะ ไฟฟ้าประปายังเข้าไม่ถึงนะ นี่ด้านหน้าจะเป็นทุ่งนานะคะ แบบนี้เลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะเนี่ยกว้างประมาณ 45 เมตรนะคะ แล้วก็ความลึกไปด้านหลังเนี่ยประมาณ 35 เมตร โดยประมาณทั้งหมดนี้ก็คืออยู่ในโฉนด 1 ไร่เต็มนะคะ ลักษณะของที่ดินก็จะประมาณนี้เลยค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ กับที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆแบบแปลงนี้อีกลาไปก่อนค่ะ